สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE -DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น deck เหลืองสายแม่มดนะครับ หรือก็สาย ซอเซอเรส นะครับนะครับ เป็นสายที่เปิดเปิด top บนสู่ของการนะครับ ว่าจะดูเปิด top ว่าได้อะไรมั่งนะครับ มาดูกันสิว่ามีอะไรมั่งมาดูเถอะ ลายลายก็ปกตินะครับ ก็ลายลายมานี้อยู่แล้ว ตัวเรื่องอะไรก็ได้ไอ้ที่เห็นตัวเรื่องมันเสียดายก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า trigger ก็ใส่ อ่า trigger แปดๆนิดหน่อยนะใส่เหมือนกับบาเตียน แต่ว่าใส่แค่อีกแบบหนึ่งโอ้ trigger หนึ่งใส่คลิกแปด รอสองฮิวสี่ front หนึ่งคือ deck เนี่ย ถ้าเรามี front ใบเดียวเรามือเราสามารถใช้ใบนี้ได้นะครับ หรือเราจะใส่รอสามคลิกเจ็ด คลิกเจ็ดรอสอง front สองก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เห็นบอลไม่ใส่เท่านี้แหละ ต่อไปเกรดหนึ่งนะฮะใส่สัก อ่า สิบห้าใบนะครับ ยูนิคอร์นจากชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง ก็ยูนิคอร์นค่อนข้างดีด้วย ต่อไปจากชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันก็บอกว่ากันตัวนี้ลงมา ตัวนี้ก็บอกว่าลงมา soul blast หนึ่งเลสตัวเอ็นเลสตัวเอ็นเปิด top สองนำหนึ่งนำหนึ่งใบไว้บนสุด เอาหนึ่งใบไว้ใต้กองนะครับ เอาไว้เปิดดูก็แค่เอาไว้ทิ้งแข่งนะครับ ไว้เปิดดู ต่อไปนี้ก็ เหมือนกันจากชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง ก็ไปเนี่ยเอาไว้ boost นะครับบวกสองพันนะครับ ก็เป็นตัวสำรองไว้เผื่อว่าในอนาคต deck นี้ก็คงจะเปลี่ยนเป็น Blaster นะครับ ก็ย้ำอีกทีในอนาคตนะครับ ต่อไปจากชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันก็ไปเนี่ยคือทำไมไม่ใส่ อ่าที่บอกว่ามันเจอ trigger soul blast สอง counter charge คือมันเปลืองมันเปลือง soul ใช่ มันเปลือง soul ถึงแม้เรามันมีตัวเกรดสามที่มันตี hit ไง soul charge แต่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่มันนี้ ใส่ไว้นี่มันไปจั่วไว้เฉยๆไม่มีอะไรหรอก มือเราน้อย เกรดสามจะชุด อ่า ดี บี ที ศูนย์ หนึ่งนะครับตอนนี้ก็บอกว่าลงมาช่องแวนช่อง rear guard เปิด top บนสุด เอาไว้ล่างหรือไว้บนถ้าไว้ล่างบนสองพันนะครับ เอานี้ไว้เปิดตู top บนสุดฉุกเฉินนะครับ ต่อไปเกรดสามนะใส่สักสิบสองใบเจ๊ใส่สี่นะครับ เอ้ยใส่สาม ต่อไปจากชุด ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง ก็ เอาไว้เล่นเกรดสามเอาไว้เล่นกับตัวนี้ หรือไม่ก็เล่นตัวนี้ก็ได้ อันนี้เช่นกัน บี ที ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้จากชุด บี ที ศูนย์หนึ่ง เหมือนกัน ก็อันนี้เอาไว้เผื่อเจอ trigger ตัวอย่างเช่น ป้าแกที่ตีเสร็จก็ counter blast สองแต่แล้วก็อยู่บวกอีกห้าพัน เป็นข้างๆดีด้วยเจอ trigger นะครับ เอาดู combo deck นิดกันเถอะนะครับพาผมแล้วมาดูกันเถอะว้าย โอเค มาลอง test ว่าได้อะไรมั่งนะครับ ก็ deck นี้ก็ก็ดูเพราะสุดของการนะครับ ถ้ามือเราแบบนี้เราไม่ได้นำสี่ไปเขาอยากมีเป็นมือ จั่วสี่ <laughs> ในตอนนี้แหละ เริ่มเธอมาจั่ว เราจะทิ้งไปไหนดีเราทิ้งเกรดสามไปก่อนนะครับมือเยอะแล้วก็ไล่เป็น ก็จบ turn คู่แข่งตีมาสองรอบอ่ะปล่อย damage คิดว่ามาลังไว้ stand draw แล้วเราเริ่ม turn ride ride เป็น skill ถ้าน้องคนนี้อยู่ได้ทับกับน้องคนนี้แล้วก็บัสหนึ่ง โจหนึ่งนะครับอืมไม่ต่างอะไรกับชีวิตเรา ขอ skill soul blast หนึ่ง rest เปิด top บนสุด เอาไว้บนสุดหรือไว้ล่างสุดนะครับก็อันนี้ก็ ก็เล่นประมาณนี้แหละ อันนี้ก็หมื่น หนึ่งเราได้เช็คก็ front แถวหน้าหมื่นนะครับ คู่แข่งตีมาก็ damage check second check ก็ว่าไป ก็ stand and draw ทิ้ง ride เป็น skill เมื่อถูกน้องคนนี้เจ๊คนนี้ได้ทับน้องแล้วเปิด top สามไว้ที่สุด เรียงไว้บนสุดนะครับก็ว่าไป แล้วก็เรา call อัศวินพ่อหนุ่มนะครับ skill ก็วัดสอง soul blast หนึ่ง ข้อไปนี้นะครับได้ตัวสองนะครับ อันนี้เทคมันข้างๆดีคือก็เปิดถูกถูกได้ถ้าเปิดสามเราไม่บนสุดก็คือจัวอะไรก็ได้ เผื่อว่าเราดูถามเผื่อจัวอะไรได้ไงก็เราดูเปิดซดสามใบเจอ อะไรเมื่อกี้นะครับโอเคข้างนี้ก็ เทคข้างๆสามารถถ้าเราจะใช้เลือด unit ลงไปบวกหมื่นได้นะครับ อันนี้สองหมื่นหนึ่งตี van เราได้เช็คอ่ะ heal trigger ก็ให้ข้างนี้ให้หมดแต่เทคนี้ถ้าเจอ trigger บวกนี้ข้างนี้ได้ ฟื้น damage second check ก็ไม่มีครับ อันนี้สองหมื่นแปดก็ตี van อันนี้สองหมื่นห้าสองหมื่นสามตี van ตี hit ก็ หงาย soul charge นะครับ ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แหละคู่แข่งตีมา damage check heal พลัง van ก็ฟื้น damage แล้ว damage check ก็ heal โอ้โห heal จะไปไหน จะมีอะไรเพิ่มแล้วเริ่ม turn stand and draw แล้ว ride เป็นซูเพนเซอร์นา ride หาหน้าบวกหมื่นและจั่วนะครับ แล้ว call แล้ว call มา skill soul blast หนึ่งนะครับ rest เปิด top สอง ก็ เอาไว้บนสุดที่เหลือไว้ใต้กองนะครับ ก็เทคก็คอร์บาสหนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้บวกหนึ่งได้แล้วก็ถ้ามี turn นี้ก็มีคันโซเฮน่า ride อ่าบวก บวกหนึ่งได้แล้วก็แสดงอ่า trigger หรือ front ของนั่นนะ front นะครับเอาไว้บนสุดนะครับ แล้วก็อ่า ให้มันเปิดก่อนนะครับ เป็น สามหนึ่งหนึ่งตี van แล้วได้เช็คแถวหน้าบวกหมื่นและบวกอีก หมื่นในข้างนี้เป็นสองหมื่นสามไอ้สามสามตี van เช็ค second check คลิก van ส่งข้าง แล้วบวกอีกข้างนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ข้างนี้น่าจะแรงสุดนะครับ ก็สองหมื่น สองหมื่นสาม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 สี่สามสี่แปดห้าแปดสองคลิกตี ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอตัวเลยครับ คลิปนี้น่าจะเร็วหน่อย เอาล่ะ คลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม เจอปืน